ลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะวันนี้มีพี่คนนึงพี่หลายคนแล้วก็พี่อีกหลายคนนะคะซึ่งบอกว่าเจด้าทำไมไม่ทำอาหารนะคะซึ่งเจด้าวันนี้เจด้าก็จะมาทำอาหารนะคะซัวข้าวปุ้นนะคะ ก็คือยำข้าวปุ้นนะคะยำข้าวปุ้นเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเจด้าก็ใส่ปลาแดกหรือปลาร้าลงไปเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มาวิธีต่อไปนะคะเจด้าก็จะใส่พริกนะคะ พริกลงไปกรุบกริบนะคะใส่ลงไปเยอะๆแยะๆก็ว่ากันไปนะคะหลังจากนั้นค่ะผงนัวนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาข้าวคั่วก่อนแป๊บนึงว้าย พี่เอ๋หลังจากนั้นนะคะเอาข้าวคั่วไปใส่นิดนึงนะคะ ข้าวคั่วใส่กรุบกริบนะคะจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้คลุกก่อน โอ้ย พลัง สุดพลังของเพื่อนๆค่ะแบบ เวอร์วัน โอ้ยน้ำลายแตก ตาย ซัวข้าวปุ้นนะคะเป็นอาหารอีสานชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศนะคะซึ่งเอาพริก เอาปลาแดกหรือปลาร้านะคะมาคลุกให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็โซ้ยเข้าไปค่ะ เดี๋ยวจะได้ชิมก่อนโอ๊ยเข้าตา โอ๊ย หลังจากนั้นเราคิดว่าขาดรสอะไรนะคะ ปรุงเข้าไปค่ะ ขาดบางพริกค่ะพี่น้อง เจด้าเป็นคนกินเผ็ดแห้งค่ะ มักเผ็ด เว้ย แซ่บ โซยเลยค่ะ เว้ย บ้านเจด้าบ้านคนอีสานเนาะกับสิมักกินเผ็ดเป็นธรรมดานะคะ แซ่บค่ะพี่น้องพักไป แซ่บแทง เนี่ย เจด้าก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ ผักบุ้งมากินกับแก้มค่ะ กินยังส่วนข้าวปุ้นแบบ อ่ะส่วนยาข้ามโยง แซ่บดีขอเฮ็ดเองมาแดกไม่ได้ต้ม รสชาติถือว่าเด็ดเป็นอาหารที่ทำง่ายๆค่ะเพราะกินได้เร็ว อร่อย อร่อย แซ่บนะแซ่บไม่ได้กินทั้งเลย
แซ่บแห้งบ่
รัววันอลังการสุดพลัง
แซ่บแห้งบ่
อลังการมากแบบตลบตะไหลบอกเลยว่าอาหารอีสานแบบนี้กินง่ายทำง่าย กินเร็ว แล้วก็เด็ด อร่อย หนึ่งคำหนึ่งขอไปลองก่อนนะ แซ่บ แซ่บ เผ็ดและก็แซ่บ สุดพลังเวอร์เว่นอลังการ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาให้กินเอาให้ง่ายๆให้ไปแหลกกันหลายแซ่บ